โอ้ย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  ปาดไปนี่ เป็นข้าวตอกแตกเลย
เออนี่เด่น โอ้ยไม่หยังล่ะโอ้ยโอ้
โอ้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 ฟ้าวฟ้าวฟ้าว
my god โอ้ my god โอ้
ปื๊ดปื๊ดพี่น้อง
no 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 no
ปื๊ดปื๊ดพี่น้อง โอ้ได้หลายอยู่เด้อพุ่น สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามายกยอยกสะดุ้งอยู่หมาย มันเป็นฝายกันน้ำเนาะพี่น้องนี่แต่ว่าท่วมแล้วล่ะพุ่น
ท่วมแล้ว
น้ำหลายหลาย ท่วมเรียบร้อยครับย่อเอามากะ8 ศอก2 เซนครึ่งเด้อครับ ก็จังมาลุ้นกันต่อไปครับ ขออนุญาตใส่สะดุ้งก่อนพี่น้อง
น้ำท่วมปานนี้ หมานละแม่น้ำท่วม
ไปแป้ง โอ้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 
เอาไม่หยังล่ะ
โอ้หลุดแล้ว
เอาหลุดจังไง อ้าว
ค่าหัว
ข้าหัวก็ต้องเอาไปให้แมว ไปให้ยายลอง ตัวนั้นลงมาทางนี้ตัวนี้ แปลงไงบ่มี โอ้โอ้
อุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
อีกบ่หลายบ่
ยกยกยก
โอ้ยหลายบ่
ยก
เออซ้ำนี่แหละพอดีแล้ว
โอ้สามสี่ อุ้ยหลุดแล้วหนึ่ง เหลือสามครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดทีนี้ลูกทางยกเอาเด้อ ปลากระแยงก็สิลงมาเออก่อนจะว่า ปลากระแยง โอ้ยไม่หยังล่ะโอ้ยโอ้
โอ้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 ฟ้าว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 เจ้าเจ้าเจ้าเลย
my god โอ้ my god โอ้ย
ปาดพี่น้อง
โอ้ยเอาขึ้นบ่ได้เลย
ปาดบ่แม่นเป็นโลพุ่นที่นั่นน่ะ
เอาขึ้นบ่ได้เลยเฮ็ดจั่งใดล่ะ
ปื๊ดมานี่ ปื๊ดมานี่
มันเอา ขึ้นบ่ได้เฮ็ด
ปาดเป็นโลเลย
เอาลงก่อนได้บ่
เอาลงเลยเอาลงเลย ขออนุญาตเอาลงพี่น้อง
มันกลับกันพี่น้องมันกลับกันกับหมู่บ้านนี่เห็นบ่ ขึ้นเข้าเป็นโลเลยอ่ะคุณนะ เข้าเป็นโลเลยอ่ะ หมู่บ้านนี่แผ่วเลยเด้นี่ บัดทีนี้ก็กลับกันอู้แสดงนั่นเห็นบ่ปลาเริ่มเลียนแล้วโอ้เด้อบัด
อุ้ยอุ้ยปลามาปลามา
แสดงว่าสินอกเริ่มสินอกน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย เขามันสิเริ่มเน่าไหม ตายแล้วตายแล้ว แม่นหยังอีกล่ะข้างหลังน่ะ
ทางหลังปลาสวบ เอาเก็บเก็บ ส่วนมากเป็นปลากุ่มครับ
มีแต่กลุ่มเลยบ่มีสร้อยจักตัว
ปลากุ่มแบบกำลังใหญ่แหม
กำลังสิทาว ป๊า เบิ่งหั้นแหม เป็นโลเลยอะพี่น้องเอ้ย โอ๊ย โอ๊ย
โอ๊ย อิหยังอิหยังเอาเลยยกเถอะแม่
อิหยังล่ะ โอ๊ยอยู่บ่
ยกเถอะแม่
ปลาหยังล่ะ อยู่บ่
ยกเถอะแม่
เอ้า
เอ้า มีตัวเดียว
อิหยังวะ อิหยังวะ
ปื๊ด คือยึกแรงแท้
เอ้า มันบ่แม่นเดะ ผิดปกติมากเลย สะดุ้งติงบักคักเลย มันออกว่ะ สะดุ้งติงจนว่าได้ฟ้าวล่าวเอาแหม มันสิแม่นตัวน้อยน้อยส่ำนี้หนึ่งซั้น อ้าย อ้ายสะดุ้งอ้าย
โอ้ โอ๊ย ออก ออกพี่น้อง
เยอะ
เหลือบ่
ก็เยอะอยู่ ก็เยอะ
ว้าย เหลือหลายอยู่เด้อ
ก็เยอะอยู่ โอ้ หมานหมานหมาน แล้วคาบแมวแล้ว คนแล้วบัดนี้
คนก็แล้ว พอได้แจกผู้เฒ่าอยู่พี่น้อง
ไซส์เดียวกันหมดเลย เอ้า
อืม
อยู่บ่ล่ะ โอ้ อยู่อยู่ โอ้
อยู่บ่ อยู่บ่ มีบ่ มีตัวหนึ่งครับ
ว้าย โดดออกแซวๆ
เหลืออยู่พี่น้อง
โดดออกแซวๆ ซะแนว แม่นบ่ล่ะ ว่าแม่นบ่ล่ะ
อืม คาบัดนี้
สิบ่หัวหลุดหัวหล่อนบ่ มาคาจั่งใด๋ คือสิจั่งใด ปลาโดดแซวๆเลย ปลาซูนหญ้าซื่อๆก็โดดเดะเดี๋ยวนี้ พู้น มันโดดแซวๆอยู่ ว่ายถูกหญ้าซื่อๆก็
โอ้ โอ้ พี่น้อง พี่น้องบ่โอ้ย
เอาปรุยเอาเอาปรุย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอาปรุย
ปาดไปนี่ เป็นข้าวตอกแตกเลย
เออ นี่ได้แบ่งแท้ๆ
ปาดไปนี่ ปื๊ด
ได้แบ่งแท้ๆล่ะนี่
เคิ่งโลอีกแล้วครับ เคิ่งโล ปลากุ่มล้วนๆเลย
อุ๊ย นี่ล่ะได้แบ่งแท้ๆล่ะ
ปลากุ่มล้วนๆเลยอะ
ให้ยายขายนำแหน่ ให้ยายขายนำแหน่ นี่ นี่มันใส่แบบนี้มันบ่ค่อยขายได้แหม ตรงนั้นเราก็ไปให้ยายรองให้ยายคาย จบ นอกจากว่านางหนิงจะเอาบ่ นางหนิง อุ๊ย มีปลานั่นพร้อมเดะ ปลาสร้อยมาแล้วเดะ ปลาสร้อยไซส์เดียวกันเลย นางหนิงอยากแดดเดียวบ่ เราก็ถาม
หือหือ
ปลดออกให้หมดเลย
ปลด ปลดออก ปลดออก หัวซุบไว้ปานใส่ด่างพี่น้อง
ปลดนี่ ช่วงเวลาปลดนี่เขาก็ได้ยกได้หลายเทื่อเลย แต่พอเขาเจ้าว่าอย่าปลดปลา อย่าปลดปลา อย่าปลดปลา ยกเอา โอ๊ย
อู้ อุ้ย
เดี๋ยวบ่
ตัวใหญ่พร้อมที่ออกนะ
เออ
อู้ ว่าแม่นบ่มีพี่น้อง อาญะอีกแล้ว
จะบ่รู้ จะบ่รู้ บักดำปี ทีมงานยังบ่เชื่ออยู่ มันกำลังลงมา มันกำลังลงมา มันลงมาแบบบ่ให้สุ้มให้เสียง ช่องลมมันมีหม่องเดียวนี่ โอ้ย ได้แบ่งสามแท้ๆ ล่ะ บาดนี้เคิ่งโลอะ เคิ่งโลสองเที่ย โลหนึ่งเที่ยหนึ่ง บางหันมันหัวกะลงเด้ บางหัน ยังสวดๆ อยู่พุ้น แตกสวดๆ อยู่
อืม อืม
ปลดปลา
เอาออกแน่สองตัวน่ะ
หรือสิปลดปลากัน อยู่หม่องเก่าก็อยู่หม่องเก่า เริ่มเล็ดลอดลงทางพุ้นแล้วล่ะ
โอ๊ย เอาแม่ เอาแม่ ยก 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 โอ้โห แตก แตก โอ้ย อาญะอีกแล้วพี่น้องพุ้น เคิ่งโลอีกแล้ว เคิ่งโล กุ้มล้วนๆ
เบิ่งให้อยู่ว่ามันใส่ บ่ แต่ว่ามันก็มีปนมาบ่หลาย บ่หลายบ่มีหอยเลย
กลุ่มล้วนๆ เลยแม่นบ่
มีแต่กลุ่มล้วนๆ โอ้
เอาออกแน่นั่นน่ะ
บางหันมันหกเจ็ดตัว <laughs> ที่เหลือส่ำ
<laughs> หลุดออกเบิด
ปล่อยปลาไปนิดเดียว ตัวใดออกได้ก็ออกพี่น้อง บ่ได้อิหยังเลยครับ ตัวใดอยู่ก็อยู่
หึ หึ เต้นแล้ว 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 จักตัว สองตัวครับ
เอา มันคือเต้นแบบ คือจั่งมันสิตายจักหน่อย
<laughs> มันเหย้า
เออ มันเหย้า
เหย้าอันข้าวเน่า
มันสิเข้าอยู่บ่
เอายก เต้นแล้ว เต้นแล้ว ปื๊ด ปื๊ด พี่น้อง ปื๊ด ปื๊ด พี่น้อง โอ้ ได้หลายอยู่เด้อพุ้น
มันทันได้
ขาวจากภาคอีกแล้ว
มันทันได้มาปานใดอยู่
เออ นี่แหละพี่น้อง มันอย่าไปยก บัดนี้บัดสุดท้ายแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจั่งไปเบิ่งผลงานกันอยู่บ้านครับ มันหลายพี่น้อง ปลาก็ส่วนมากก็เป็นปลากุ่ม ปลากุ่มเลยครับ
มันมีปลาสร้อยเลย
ปลากุ่มน้อย ก็บ่ถือว่าน้อยดอกครับ ค่านั่น 2 เซน 5 พุ้นล่ะ
ตัวเท่าๆ พอไข่ได้เลย
เอา จั่งไปเบิ่งผลงานกันอยู่บ้านครับ
นี่
นี่ผลงานเฮาพี่น้อง
อันนี้จะเอาเลย
ได้หลายหลายมื้อนี้ ได้หลายคัก
ตัวนี้น่ะ
หมานคัก หมานแน่ หมานแฮงครับ
ทอดกินนี่แม่ <laughs> ตัวส่ำนี้
ได้ว่างั้น
เดี๋ยวจะไปใส่ทอด เอา
5-6 โลพุ้นล่ะครับ 5-6 โลประมาณนี้ เอา
5-6 โลนี่ล่ะ
เดี๋ยวอันเทื่อหน้าเฮาจั่งพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวมีเวลาว่างสิพาไปยกยอยกสะดุ้งหากับข้าวใหม่ดอกครับ มีไปละครับ สวัสดีครับ
ให้ยาย
มื้ออื่นหยุดบ่มื้ออื่น
หยุด นี่ปลากระยงกระ